สวัสดีครับอาจารย์สมบูรณ์ครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Gamlangjai Journey ครับอาจารย์ ก็ที่นี่แม่ฮ่องสอนครับ อ่าผมเข้าคำถามข้อแรกเลยก็แล้วกันนะครับอาจารย์
ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงใช้ชีวิตทั้งชีวิตอะครับ ที่มารับใช้แล้วก็ทุ่มเทให้กับงานที่เป็นศิษยาภิบาลตรงนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ก่อนที่จะเป็นคริสเตียนเนี่ย หรือว่าได้ยินข่าวคริสเตียนเขาบอกว่าเขามีคู่มือดีๆของคริสเตียนนะเขามีคู่มือเล่มหนึ่งที่จะช่วยในการมีอุปสรรคปัญหาผมก็เลย คิดคิดแต่ไม่ไม่สนใจ คิดคิดทั้งเฉยๆ สุดท้ายก็เลยแต่งงานแล้วก็มีลูกคนหนึ่งลูกคนคนคนสุดท้ายเนี่ย ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลจอมแจ้งแม่เสลียเนี่ย เป็นหนึ่งเดือนนะหมอบอกว่าลูกไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วก็ไปโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ที่ที่ใหญ่ๆเนี่ย ผมไม่ต้องไปดีกว่าปล่อยให้มาเสียชีวิตมาตายที่บ้านเราดีกว่า
อ่าฮะ
แต่ว่าคิดถึงเล่มที่คริสเตียนเขาบอกว่ามีเล่มหนังสือเล่มหนึ่งนั้นนะคือพระคัมภีร์
อ่าฮะ
เราก็หยิบอ่านอ่านแล้วก็เหมือนว่าเรามีกำลังใจขึ้นมา เหมือนว่ามีสติปัญญาขึ้นมาแล้วก็มีว่ามีพลังขึ้นมาอีก
ครับ
ถึงแม้จะเป็นอย่างไรแล้วก็สติปัญญาของเราเข้มแข็งอยู่ตรงนั้นก็ถือว่าเรามีโอกาสที่พึ่งพาพระเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นลูกคนนั้น หลายคนไม่เชื่อว่าเป็นคนได้แล้ว
คิดว่าไม่รอดละ
ไม่รอดแล้วตายแล้วมันอายุประมาณสามขวบเนี่ย เหี่ยวหมดแล้ว
อืม
ตอนนั้นคริสต์มาสอยู่เหมือนเดือนนี้แหละ
อ๋อ
เขาว่า แม่บอกว่าไม่ต้องไปมาไปคริสต์มาส ทิ้งไป ไม่ได้ผมต้องไปแหละลูกอยู่ที่หลังหลายคนหลายคนมองว่าโอ้
อ๋อ
อาจารย์สมบูรณ์เนี่ยลูกนี่ไม่รอดแล้วแต่ตัวมันไปคริสต์มาสได้ยังไงวะ
แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นคือตอนที่อาจารย์อ่านพระคัมภีร์นี่อาจารย์ก็
ปล่อยไป
ไม่รู้ว่า ยังไม่รู้จักคริสเตียนอ๋อแต่พออ่านแล้วมันรู้สึกสบายใจ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก พอพออ่านแล้วเหมือนว่ากำลังขึ้นมาน่ะอ่าอ่านแล้วก็กำลัง
อ๋อ แล้วหลังจากนั้น พอยังไงครับลูก
ลูก
หายแล้วเป็นไงต่อครับ
หายแล้วหายเลยแล้วก็มียามีอะไรต่อเข้าที่โรงพยาบาลต่อที่ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยคือเหมือนว่าไม่ไม่มีจุดที่จะหาช่อนได้ละแต่เมื่ออ่านแล้วหมอ
ว่าจะมีชีวิต อืม
หมอฉีดยาว่าลูกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะทำไมไม่มาก่อนว่าไม่เป็นไร ไม่รู้มันระยะทางมาไกลแล้วก็หมอว่าจะฉีดน้ำเกลือ ที่นี่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้แล้วเลือดไม่ออกแล้ว
อ่า
ฉีกตรงนี้ไม่เลือดไม่ออกแล้วฉีกตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วฉีก
ครับ
แล้วก็ หมอไปเขาก็บอกว่าน่าจะได้สักจุดนึงนะผมก็เลยใจขึ้นมาโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าช่วยด้วย หมอเชิดออกมาเลือดนิดหน่อยเติมเติมน้ำเกลือออกมาสักหยดสองหยด
อ่า
เหมือนว่าลืมตาขึ้นมาแล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้
อืม
ขอกินน้ำดื่มขอกินอาหารได้เลย
อ๋อ
โอ้แต่หมอเติมน้ำเกลือแต่ว่าบวมเลยหมดออกมาแล้วก็ลุกขึ้นได้เลย
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นมาแหละผม มีหัวใจที่จะ โลกเนี่ยผมไม่สนใจแล้ว สนใจที่อยากจะ หางานที่พระเจ้า ทุกอย่างเนี่ยทำไว้นะผมก็เลยเข้าไปเรียนพระคัมภีร์เข้าไปใกล้ชิดกับผู้รับใช้เข้าไปจนถึงทุกวันนี้โอ้ย
คือสรุปง่ายๆก็คือตอนที่ลูกอาจารย์นี่หายเนี่ย
หายเนี่ย
อาจารย์เชื่อในพระเยซูคริสต์นี่เลย
เชื่อเชื่อเชื่อเลย
เชื่อเลย
เชื่อเชื่อเชื่อเหมือนมันแน่นขึ้นมาแล้วก็อยากจะรับใช้ไม่อยากจะทำงานของโลกแล้ว
อืม อืม
อ่า
อ่ะแล้วพอพอเชื่อแล้วเนี่ยรับผันผวนตัวเองมารับใช้ยังไงทำไมถึงแบบตั้งมั่นว่าฉันจะรับใช้
รับใช้ ตอนนั้นมีมีคิดว่าอยากจะมีนาใช่ไหม
อืม อืม
มีแล้ว
อืม
อยากจะมี เงินพอที่จะอยู่ได้มีบ้างแต่ไม่ ไม่เหมือนมีความสุขอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็เดี๋ยวมี เรื่องก็เดี๋ยวมีอะไรไม่มีความสุขก็เดี๋ยวจะมีปัญหาการสุขภาพอีก
อ่ะฮะ
ออกไปรับใช้
อ่า
รับใช้เต็มเวลาไม่รู้ว่าจะไปรับใช้ที่ไหนทำไปอยู่บนดอยไม่ไม่มีเงิน support ไม่มีอะไรสักอย่าง
อ่า
ทำไปคิดถึงพระเจ้าอย่างเดียว
แล้วงานที่อาจารย์รับใช้ในช่วงชีวิตที่ผ่านมานี้ รับใช้อะไรไปบ้างเยอะมากลองลองสักลองลองยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งครับ
เยอะทุก แต่มีภาระใจว่าอยากจะประกาศพวกที่ยังไม่เป็นคริสเตียนพวกที่ยังไม่ได้รับความรอดอยากให้มันมี ได้รับความรอดเหมือนเรานี่แหละ แล้วก็มีประสบการณ์นี่เยอะมากถ้าจะเล่านี่ไม่จบละประสบการณ์เด็ดๆหนักๆเยอะแยะพระเจ้าทำงานนะ
อืม อ๋อ
ไปติดคุกก็มี ไปรับใช้นี่นะ
อ่า
เออ
แล้วตั้งแต่วันนั้นล่ะอาจารย์ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยที่อาจารย์รับใช้มาเนี่ย
เราใช้ จะใช้วันนี้ตั้งแต่ลูกสาวนี่เออลูกเบานี่ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
แล้วก็เวลาที่อาจารย์รับใช้เนี่ย ความยากลำบากมันมันมี
มี
มีอุปสรรค อะไรบ้างแล้วอาจารย์ทำยังไง
มีแล้วพึ่งพาพระเจ้าอย่างเดียว
อาจารย์จะพูดว่าไงอาจารย์จะบอกกับพระเจ้าไงครับ
อธิษฐานอย่างเดียวอธิษฐานว่าทุกอย่างก็ต้องมีขอให้มีใจรักแล้วก็มีความสุขมีกำลัง
อืม อืม
ทุกอย่างถ้ามีกำลังมีความสุขมีอะไรมันเหมือนว่าเราจะไม่มีเหมือนว่าเรามีทุกอย่างแล้วอันนี้แหละคือรับใช้ผมรับใช้ตรงนี้
อืม อืมตอนที่เราท้อแท้ใจอะไรเงี้ยพออาจารย์อธิษฐานปุ๊บมัน
มันเหมือนมันกำลัง
มันเพิ่มขึ้นเลย
เพิ่มขึ้นเลย
โอ้
เออก็อยากจะทำงานตรงนี้อยากจะทำงานตรงนี้เหมือนว่าเรามีนิมิตใส่ท่อวิสัยทัศน์อะไรต่างๆกับพระเจ้าแต่เราไม่มีเงินนะ
อืม
แต่ว่าพระเจ้ารู้เราไม่มีเนี่ย
อืม
มีมีผมตอนที่ผมมีกำลังใจไปเรียนรู้ไปอบรมพระคัมภีร์
ครับ
เข้าไปอบรมสักสองอบรมระยะสุระยะสั้น สองปี ไม่ใช่ไปตลอดนะไปหนึ่งอาทิตย์บ้าง สี่ห้าวัน สิบวันก็กลับมาจบมาแล้วก็มีคนหนึ่งมาถามผม อาจารย์สมบูรณ์ ตอนนี้มีกำลังแล้วผมมีกำลังแล้วเนาะ
อ่า
อาจารย์สมบูรณ์รับใช้พระเจ้าเนี่ยต้องการอะไร
อ่ะ
ผมก็บอกตรงๆว่า ต้องการเงิน
อืม
แต่แกบอกผมว่า รับใช้พระเจ้าไม่ต้องมองที่เงิน
อืม
ถ้าถ้าคุณไม่มีเงินคุณทำอะไรไม่ได้
อืม
อันนี้แหละคือได้กำลังขึ้นมา
อืม
ไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้แต่ขอให้มีสติปัญญา ขอให้มีความรู้ขอให้มีความคิดพึ่งพากับพระเจ้าพระเจ้ารู้ว่าจะทำอะไรอะไร พอที่จะรับใช้มีกำลังขึ้นมามีความสุขขึ้นมา อันนี้ทุกวันทำตรงนี้
แล้วทุกวันนี้อาจารย์รับใช้เนี่ยล่าสุดนี้อาจารย์รับใช้อะไรครับแบบที่งานที่อาจารย์ทำอยู่
รับใช้ก็คือ
ตอนนี้ครับปัจจุบันนะ
ไปเทศนา ที่โบสถ์
อืม
มีคนขอเยอะ
ครับ
ไปขออาจารย์เทศนาให้ตรงนี้เทศนาตรงนี้
ครับ
มีมีสองกลุ่มเราก็เรามีสองกลุ่มเอง
ครับ
กลุ่มแล้วก็มีกลุ่มบ้านเล็กๆอีกหลายกลุ่ม
อืม
ต้องไปหนึ่งอาทิตย์วันอาทิตย์ต้องไปสองที่สามที่อันนี้แหละคือรับใช้
อืม เข้าคำถามอันที่สองเลยก็ได้อาจารย์ มันก็อยากให้อาจารย์อ่ะ หนุนใจเนาะ คนที่เขาเป็นศิษยาภิบาลเหมือนกับอาจารย์เนาะ แล้วก็ ศิษยาภิบาลที่เพิ่งเริ่มที่จะรับใช้แบบศิษยาภิบาลหนุ่มศิษยาภิบาลอะไรที่เพิ่งเข้ามารับใช้เนี่ย อาจารย์อยากจะหนุนใจเขาอยากจะบอกเขายังไงในในเมื่อเราเป็นประสบการณ์ที่เราผ่านมาในชีวิตเนี่ยอาจารย์จะบอกเขาว่าไง
ก็จะบอกเหมือนที่ผมเคยประสบการณ์มาเนาะ อยากจะหนุนใจผู้รับใช้หรือว่าผู้ที่มีใจรักพระเจ้าหรือว่าคนที่ถวายตัวรับใช้พระเจ้าเนี่ยบางคนจะคิดไม่ถึงไม่ออกไม่มีประสบการณ์แต่ว่าผมอยากจะหนุนใจผู้รับใช้ทุกท่าน
อืม
หรือว่ามีใจที่จะรับใช้พระเจ้าเนี่ย ให้ ให้มีพละกำลังใจรักที่จะทำงานรับใช้พระเจ้า ต้องมีสติปัญญาพึ่งพาพระเจ้าอย่างเดียว มองที่พระเจ้าอย่างเดียวและตัวเราก็จะ ประสบการณ์มากมายขนาดไหนแต่ว่าคิดถึงพระเจ้า ไม่ต้องมองที่เงินไม่ต้องมีเงินก็ได้
อืม
ขอให้มีสติปัญญา ขอให้มีความรู้ขอให้อธิษฐานขอให้พระเจ้า พระเจ้าจะเต็มมาเติมเต็มทุกอย่าง
อืม อาจารย์ครับคำถามก็คือ อาจารย์อยากจะฝาก อะไรในฐานะอาจารย์เป็นศิษยาภิบาลนะครับว่ากับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าอาจารย์อยากจะบอกเขาว่าไงครับ
อยากจะฝากถึงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะอยากจะฝากถึงว่าเวลา มีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนหรือว่ามีอาจารย์หรือว่ามาประกาศหรือว่ามาพูดอะไรต่างๆเราก็ เข้า เข้าติดสนิทกับเขาแล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามอยากจะฝากถึงคนที่ไม่เชื่อนะจะเชื่ออะไรจะทำตามอะไรก็แล้วแต่แต่พระเยซูเป็นผู้ยิ่งใหญ่พระเยซูเป็นทำตามทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่
สุดท้ายนะอาจารย์ครับ ในฐานะศิษยาภิบาลของอาจารย์สมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ในส่วนตัวของอาจารย์เองเนี่ยครับอาจารย์อยากจะขอบคุณพระเจ้ายังไงบ้างครับในในชีวิตของอาจารย์
ก็อยากจะคุณพระเจ้าทำงานกับผมมากมายมหาศาลยิ่งใหญ่มากผมไม่มีอะไรสักอย่างแต่ว่าอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียม สถานที่และก็สมาชิกและก็ครอบครัวนะ ก่อนที่ผมจะมารับใช้ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย
อืม
มีคนถามผมว่าอาจารย์สมบูรณ์
อืม
ขึ้นมาแม่ฮ่องสอนเนี่ย จะขึ้นไปกี่วันจะไปอยู่กี่เดือน
อืม
จะไปอยู่กี่ปี ไม่มีเพื่อนไม่มีเงินไม่มีรถไม่มีอะไรสักอย่างจะไปอยู่ได้ยังไง ผมว่าเพื่อนผมอยู่ที่บนฟ้า พี่น้องผมอยู่ที่บนฟ้าที่น้องผมอยู่ที่สวรรค์ที่ไหนอยู่ที่สวรรค์หมดเลย ใครทำไม่ได้ผมทำได้ คือไปอยู่แล้วก็พระเจ้าจัดเตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมทุกอย่างเตรียมกิจกรรมทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย
ครับ
พระเจ้าเตรียมครบเครื่องที่มีนิมิต ในในชีวิตผมเนี่ย จนถึงทุกวันเนี่ยดูเนี่ย มากมายขนาดนี้ผมขอบคุณพระเจ้ามากเลยลูกก็โอเคสนับสนุน
อืม
แค่เท่าที่เขาทำได้ภรรยาก็พอที่จะทำได้ก็สู้ด้วยกัน และก็มีเป้าหมายอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้ผมไปประกาศกับอนุชน ที่มหาวิทยาลัย แม้เราจะไปทำอะไรยิ่งใหญ่ไม่ได้ขอให้เราไปเป็นแสงสว่างไปไปฉีกวัดสิ่งให้เขา เหมือนว่าจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปเป็นผู้รับใช้ต่อไปได้เป็นศิษยาภิบาลได้อันนี้นิมิตในใจผมทำอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างมาก
อืม ก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ <laughs> อย่างมากเลยนะครับ <laughs> ที่แบบแบ่งปันแล้วมัน มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำกับเราเนาะ ครับก็
ครับ
รู้สึกฟังแล้วแบบมันก็มีกำลังใจทุกครั้งเลยที่ผมได้พูดคุยกับศิษยาภิบาลนะครับ <laughs> ก็วันนี้ผมขอบคุณ อาจารย์สมบูรณ์มากนะครับที่มาร่วมรายการ
ครับขอบคุณครับ
Gamlangjai Journey นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ